ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ถังจงเจี๋ยไม่ได้เสวนากับใครมานานมากจนดูเหมือนว่าเขามีความรู้สึกอัดอั้นอยู่ในใจและต้องการพูดคุยกับเฉินเซี่ยงเพื่อระบายความอัดอั้น แต่หลังจากพูดคุยกันได้สักพักเขาก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าตนเองกำลังรบกวนการฝึกฝนของเฉินเซี่ยงอยู่ ดังนั้นเขาจึงรีบจากไปและปล่อยให้เฉินเซี่ยงได้ทำการฝึกฝนอย่างเหมาะสม เฉินเซี่ยงไม่รู้สึกว่าถังจงเจี๋ยรบกวนการฝึกฝนของเขาแต่อย่างใดปัจจุบันเขาเริ่มชอบพอในตัวชายชราร่างเล็กอยู่ไม่น้อยเมื่อเขาเริ่มการฝึกฝนไปได้สักพักจึงได้ยินเสียงชายชราขับขานทำนองเพลงขึ้นมาแต่ครั้งนี้เฉินเซี่ยงไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกประหลาดอีกต่อไป ข้าต้องอย่างถึงการขับเคลื่อนอำนาจพลังกาลเวลาให้จงได้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันเขากำลังฝึกฝนการควบคุมกฎพลังกาลเวลาตราบใดที่เขาสามารถใช้งานมันได้เขาจะสามารถควบคุมและเพิ่มช่วงเวลาของตนเองได้ อันที่จริงแล้วเฉินเซี่ยงมีปฏิสัมพันธ์กับกฎพลังแห่งกาลเวลามาเนิ่นนานแล้วแต่ถึงกระนั้นเขาก็เข้าใจหลักการของกฎพลังแห่งกาลเวลาเพียงผิวเผินอย่างเช่นการใช้ทักษะดาบสังหารเทวะการสัจธรรมเป็นต้น นอกจากนี้เขายังพบว่าบางคนมีความเกี่ยวพันกับกฎพลังกาลเวลามาตั้งแต่ถือกำเนิด และยังได้เข้าใจว่าตัวแปรหลักในการใช้งานกฎพลังกาลเวลาก็คือสถานที่กล่าวคือการอยู่ในโลกที่มีพลังงานไม่สูงนักจะสามารถควบคุมกฎพลังกาลเวลาด้วยข่ายพลังได้ง่ายดายยิ่งกว่า ยกตัวอย่างเช่นอาณาเขตแห่งเตาสวรรค์ซึ่งกลุ่มคณะของเซียนเซียนสามารถกลั่นสร้างข่ายพลังผกผันเวลาขึ้นมาและใช้งานในการเพิ่มช่วงเวลาได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามโลกใบนี้มีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งมันจำเป็นต้องมีการหยั่งถึงกฎพลังกาลเวลาในระดับสูง มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากและน้อยคนจะบรรลุสำเร็จได้ ดังนั้นจักรพรรดิภูตพรายปีศาจจึงต้องการสังหารผีกาลเวลาเพื่อยึดครองเส้นชีพจรกฎพลังเต๋า ข้าจะต้องฝึกฝนการใช้งานเส้นชีพจรกฎพลังเต๋าของผีกาลเวลาให้ชำนาญเมื่อถึงเวลานั้นข้าจะแก้แค้นให้แก่เขาแม้ยามนี้เฉินเซี่ยงจะยังไม่มีความก้าวหน้าแต่เขาเชื่อว่าทักษะเทพหมื่นวิถีจะช่วยให้เขาอย่างถึงการควบคุมกฎพลังกาลเวลาระดับสูงได้ เฉินเซี่ยงเริ่มการฝึกฝนกฎพลังกาลเวลาด้วยความมุ่งมั่นผ่านไปสองเดือนเขาก็เริ่มควบคุมพลังกาลเวลาได้บ้างแล้วแต่ยังมีข้อจำกัดจำนวนมาก สิ่งนี้ถือเป็นความก้าวหน้าของเขาแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามแต่ยังกล่าวได้ว่าเขามีทิศทางในการฝึกฝนแล้ว การที่ผีกาลเวลาเรียกรับผลึกเต๋าจำนวนมากถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันเขาสามารถกางเขตแดนห้วงเวลาเพื่อปกคลุมตนเองได้สำเร็จแล้ว นอกจากนี้เขายังค้นพบว่าการใช้งานพลังมิติเข้าประสานงานกับพลังกาลเวลาจะให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการสร้างห้วงมิติเล็กแยกส่วนจากโลกภายนอกแล้วจึงขับเคลื่อนพลังการเวลาภายในห้วงมิติจะส่งผลให้การใช้งานพลังการเวลาภายในห้วงมิติมีความแข็งแกร่งกว่ากฎพลังการเวลาของโลกภายนอก กล่าวคือสุสานหมื่นเต๋ามีกลางกลางกลาที่ทรงพลังขับเคลื่อนอยู่ทุกขณะหากจะใช้อำนาจพลังการเวลาภายนอกก็จำเป็นต้องใช้พลังการเวลาที่มีความรุนแรงเพื่อต่อต้านส่วนการแยกห้วงมิติจะส่งผลให้กฎพลังการเวลาจากภายนอกเบาบางลงดังนั้นการใช้พลังการเวลาภายในห้วงมิติจะได้รับผลกระทบน้อยกว่า เมื่อผลกระทบจากกฎพลังการเวลาจากภายนอกเบาบางลงก็จะส่งผลให้การใช้อำนาจพลังการเวลาของตนเองมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ปัจจุบันเฉินเซี่ยงสามารถขยายช่วงเวลาหนึ่งชั่วยามจากด้านนอกให้เป็นห้าชั่วยามในห้วงมิติได้แต่หากได้รับผลกระทบจากกฎพลังการเวลาภายนอกเขาจะสามารถขยายช่วงเวลาได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วยามต่อหนึ่งชั่วยามเท่านั้นซึ่งมันถือเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรง เป้าหมายของข้าในตอนนี้คือการขยายช่วงเวลาหนึ่งวันให้กลายเป็นหนึ่งเดือน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแน่ละว่าการควบคุมช่วงเวลาของเขายังด้อยกว่าผีกาลเวลาหลายขุมเนื่องจากผีกาลเวลาสามารถขยายช่วงเวลาหนึ่งวันเป็นหนึ่งปีได้แต่ถึงกระนั้นผีกาลเวลาจำเป็นต้องมีการพักฟื้นในทุกครั้งที่เขาขับเคลื่อนพลัง หลังจากเฉินเซี่ยงได้รับเส้นชีพจรพลังการเวลาก็ทำให้มีสัมผัสที่ว่องไวต่อการเปลี่ยนแปลงของช่วงเวลามากขึ้น ปัจจุบันเขาสามารถสังเกตความแตกต่างระหว่างช่วงเวลาภายนอกและภายในห้วงมิติได้อย่างชัดเจน ไม่เลว ตอนนี้ข้าสามารถขยายช่วงเวลาหนึ่งชั่วยามให้เป็นสิบชั่วยามได้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยความยินดีเขารู้สึกว่าความก้าวหน้าที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจะทำให้ไปถึงเป้าหมายที่กำหนดได้ในไม่ช้า ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนในที่สุดเฉินเซี่ยงก็บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ทำให้ปัจจุบันเขาสามารถขยายช่วงเวลาหนึ่งเดือนภายในห้วงมิติขณะที่ด้านนอกจะผ่านช่วงเวลาไปเพียงหนึ่งวันเท่านั้น สมควรเรียกมันว่าห้วงมิติเวลา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเนื่องจากมันเป็นการประสานงานกันระหว่างพลังมิติและพลังการเวลาทำให้เฉินเซี่ยงนึกไปถึงมิติเวลาหกวิถีซึ่งมันเป็นห้วงมิติที่มีความลึกลับอย่างยิ่ง ข้าเก็บตัวฝึกฝนมาเป็นเวลานานมากสมควรออกไปพบกับอาวุโสถังสักหน่อย เฉินเซี่ยงยืนขึ้นยืดเส้นสายก่อนจะออกจากโพรงต้นไม้ เมื่อเดินออกมาเขาก็พบว่าถังจงเจียกำลังใช้มีดแกะสลักหินอย่างใช้สมาธิ อาวุโสถัง เฉินเซี่ยงทักทายทันที ไอ้หนูเจ้าเก็บตัวมานานมาก แต่ในที่สุดเจ้าก็ออกมาฮ่าฮ่า เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงถังจงเจียจึงกล่าวด้วยรอยยิ้ม หากสถานการณ์ไม่บีบบังคับข้าเองก็ไม่อยากเก็บตัวเป็นเวลานานเลยจริงๆเฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มเขาเดินมานั่งลงข้างๆถังจงเจียพร้อมมองดูการแกะสลักก้อนหิน ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าถังจงเจียกำลังแกะสลักหินให้เป็นรูปลักษณ์มังกร อาวุโสถังหากว่าบรรพกาลปีศาจท้าพิภพหลุดพ้นจากผนึกประทับผลพวงจะเป็นเช่นไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นแต่สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์เพราะมันสามารถสร้างหายนะต่ออาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ได้ทุกเมื่อ หากบรรพกาลปีศาจท้าพิภพสามารถหลุดพ้นจากผนึกประทับขณะที่บรรพกาลเต่าท้าพิภพยังมีชีวิตอยู่ย่อมต้องเกิดสงครามอย่างแน่นอนถังจงเจียกล่าวพลางหัวเราะแม้จะมีผลกระทบต่อสุสานหมื่นเต๋าแต่พวกเราจะไม่ได้รับผลกระทบเนื่องจากพวกเราอยู่ในเขตแดนสุสานเทพท้าพิภพจึงมีความปลอดภัยอย่างยิ่งฮ่าฮ่า แน่นอนว่าเทวบรรพกาลคนอื่นๆล้วนต้องการมาที่นี่แต่จะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมันมีทุ่งบุปผาม่วงเร้นลับเป็นอุปสรรคสำคัญ ทุ่งบุปผาม่วงเร้นลับเป็นอุปสรรคอย่างแท้จริงก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงยังเกือบพลาดท่าแล้วด้วยซ้ำเมื่อนึกย้อนกลับไปเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าพิษของมันน่าพรั่นพรึงอย่างยิ่ง เพียงแค่ครุ่นคิดถึงพิษของบุปผาม่วงเร้นลับสารพิษที่ตกค้างในร่างกายจึงถูกกระตุ้นอย่างฉับพลันมันสร้างผลกระทบที่ทำให้จิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงตกต่ำอย่างรวดเร็วและเขาจำเป็นต้องกัดปลายลิ้นตนเองเพื่อฉุดสติให้กลับคืน ถังจงเจียสังเกตถึงความผิดปกติได้เขาขมวดคิ้วพลางกล่าวถามขึ้นว่าหืม เจ้าเคยถูกกลิ่นพิษเล่นงานอย่างนั้นหรือ อาวุโสถังท่านพอจะมีวิธีขจัดสารพิษให้หมดสิ้นบ้างหรือไม่ พิษชนิดนี้มีความรุนแรงและน่าพรั่นพรึงอย่างยิ่ง พิษชนิดนี้น่ากลัวจริงๆ ถังจงเจียพยักหน้ากระทั่งชายชราหลายคนที่มีอายุนับหมื่นปียังไม่อาจรอดพ้นผลกระทบจากมันแล้วจะนับประสาอะไรกับอันธพาลน้อยเช่นเจ้า อย่าบอกนะว่าวิธีการหลีกเลี่ยงผลกระทบจากพิษมีเพียงการเบี่ยงเบนจิตใจของตนเองเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความผิดหวัง แน่นอนว่าไม่ใช่ เดิมทีมีชายชราหลายคนเข้ามาเพื่อรอการเปิดตัวของสุสานเทพทพิภพด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้มีการคิดค้นเม็ดยาต้านพิษตอนนี้เจ้ารอสักยะข้าจะช่วยกลั่นปรุงเม็ดยาต้าพิซ่านให้แก่เจ้าถังจงเจียกล่าวขึ้นหลังจากกินเม็ดยาต้านพิษของข้าเจ้าจะสามารถขจัดพิษออกจากร่างกายและยังได้รับภูมิต้านทานผลสารพิษบุปผาม่วงเร้นลับ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยความประหลาดใจ ข้าเคยเรียนรู้เมื่อนานมาแล้วแต่ไม่ได้เก่งกาจอย่างไรนักถังจงเจียกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะพลันลุกยืนเตรียมจะกลับไปเริ่มการปรุงยาในโพรงต้นไม้ระหว่างรอเจ้าสามารถพักผ่อนได้ตามสบายหรือไม่ก็ช่วยข้ารวบรวมก้อนหินที่จะใช้ในการแกะสลักไปพลางๆก่อน เฉินเซี่ยงมองไปยังก้อนหินที่ถังจงเจียเก็บรวบรวมมาใช้ในการแกะสลักแล้วจึงจดจำลักษณะของก้อนหินเหล่านั้น เมื่อถังจงเจีย เจียปลีกตัวไปก่อนปรุงยาเฉินเซี่ยงจึงออกค้นหาก้อนหินที่เหมาะสมต่อการแกะสลักก่อนจะได้รู้ว่าก้อนหินที่เหมาะสมต่อการแกะสลักมีอยู่น้อยมาก สามวันข้ารวบรวมได้เพียงห้าก้อนเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงตำแหน่งที่พักของถังจงเจียเฉินเซี่ยงก็พึมพำกับตนเองเบาๆแต่แล้วจู่ๆเฉินเซี่ยงก็สัมผัสถึงกลิ่นอายพลังที่ค่อนข้างคุ้นเคยปรากฏขึ้นซึ่งมันกำลังพุ่งเข้ามาในตำแหน่งของเขา ขณะที่เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นนึกตรองเขาก็ถูกลำแสงสีม่วงพุ่งกระแทกอย่างไม่ทันตั้งตัวก่อนจะปรากฏพลังปราณสีม่วงเข้มเข้าปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้ในฉับพลัน เมื่อถูกพลังปราณสีม่วงเข้มเข้าปกคลุมเฉินเซี่ยงจึงพบกับกลิ่นหอมอบอวลหนาแน่นชัดเจนแล้วว่ามันคือกลิ่นพิษจากบุปผาม่วงเร้นลับแต่มันเป็นสารพิษที่มีความหนาแน่นจนอยู่ในรูปลักษณ์ของหมอกควัน การตกอยู่ภายใต้กลิ่นพิษที่มีความหนาแน่นเช่นนี้เฉินเซี่ยงก็รับรู้ถึงภัยคุกคามที่ร้ายแรงได้ทันทีแม้ว่าร่างกายของเขากำลังรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายแต่ในใจของเขาตระหนักดีว่าเขาเสร็จมันเสียแล้ว พวกมันเป็นใครกันแน่ เฉินเซี่ยงกำหมัดแน่นเขาต้องการเบี่ยงเบนจิตใจตนเองให้หลุดพ้นจากอาการพิษแต่ไม่อาจทำได้สำเร็จและในที่สุดจิตใจของเขาก็จมดิ่งสู่ห้วงความปรารถนาจนกล่าวได้ว่าสติของเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เฉินเซี่ยงล้มลงนอนกับพื้นเขาเข้าสู่สภาวะหลับไหลขณะที่จิตใจกำลังล่องลอยอยู่ในห้วงจินตนาการแห่งความปรารถนา ในปัจจุบันมีกลุ่มคนปริศนาสวมใส่ชุดสีม่วงกำลังยืนรายล้อมเฉินเซี่ยงที่กำลังนอนหมดสติ ชายชุดม่วงคนหนึ่งกล่าวขึ้นว่าชายคนนี้มีความสามารถไม่ธรรมดาเลยร่างกายของมันมีความผันผวนของอำนาจพลังมิติที่รุนแรงดูเหมือนมันชำนาญพลังมิติระดับสูงจริงๆหากเป็นเช่นนั้นก็หมายความได้ว่าถ้าพวกเราลงมือช้ากว่านี้เพียงเล็กน้อยมันจะสามารถรับมือพวกเราได้ ถูกต้องแต่พวกเราก็จัดการได้โดยที่มันไม่ทันตั้งตัวห้าห้าตอนนี้พวกเราจับตัวมันกลับไปก่อนแล้วหาวิธีทำให้มันถ่ายทอดการทักษะพลังมิติระดับสูง หลังจากนั้นกลุ่มชายชุดม่วงก็ได้แบกร่างของเฉินเซี่ยงขึ้นแล้วจึงออกเดินทางอย่างรวดเร็ว เมื่อกลุ่มชายชุดม่วงจากไปได้ไม่นานนักถังจงเจี๋ยจึงได้เดินออกมาจากโพรงต้นไม้ก่อนจะกล่าวขึ้นว่าไอ้พวกบัดซบกล้าดีอย่างไรถึงได้บุกมาจับตัวสหายข้าไปเช่นนี้ ถังจงเจี๋ยจ้องมองไปยังทิศทางที่ชายชุดม่วงทะยานไปกลุ่มของพวกมันค่อนข้างแข็งแกร่งเห็นทีว่าการเผชิญหน้าโดยตรงจะไม่ใช่เรื่องดีเพราะเฉินเซี่ยงอาจได้รับลูกหลงจากการต่อสู้ที่รุนแรงดูเหมือนข้าจำเป็นต้องลักลอบเข้าไปในตระกูลเทพหวังหว่อเพื่อช่วยเหลือเฉินเซี่ยงออกมาก่อน เฉินเซี่ยงเอ๋อย่าได้กังวลไปเลยถังจงเจี๋ยผู้นี้จะเข้าไปช่วยเหลือและถอนพิษให้เจ้าเอง กล่าวจบถังจงเจี๋ยจึงหายตัวในฉับพลัน ผ่านไปประมาณสิบวันเฉินเซี่ยงจึงได้สติขึ้นยามนี้เขามองสำรวจไปรอบๆก่อนจะพบว่าตนเองอยู่ในถ้ำมืดซึ่งเพดานถ้ำมีข่ายพลังติดตั้งอยู่ภายในนั้นสมุนไพรมัดรวบเป็นสองช่อมันกำลังปลดปล่อยกลิ่นหอมเจือจางทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกสดชื่นในทันทีที่สูดดมกลิ่น แย่แล้ว ช่อสมุนไพรทำมาจากบุปผาม่วงเร้นลับ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นดูเหมือนข้ากำลังถูกมอมเมาด้วยกลิ่นพิษแล้วมันเป็นฝีมือของใครกันแน่ ข้าไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครเลยด้วยซ้ำ ยามนี้เฉินเซี่ยงหมดสิ้นเรี่ยวแรงกายเนื้อของเขาอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอมากแม้ร่างกายของเขาจะมีอำนาจพลังแห่งการฟื้นฟูไหลเวียนอยู่แต่กลิ่นพิษแทรกซึมเข้าไปไหลเวียนมีความเข้มข้นยิ่งกว่า ในที่สุดเจ้าก็ตื่นขึ้นเสียที จู่ๆชายชราแปลกหน้าจึงได้ปรากฏตัวพร้อมกล่าวขึ้นมันเป็นชายชราที่แต่งกายด้วยชุดสีม่วง เมื่อเฉินเซี่ยงได้มองเห็นชายชราจิตใจของเขาก็ฉุกคิดถึงซุนหลิงซิงขึ้นมาทันที เป็นเพราะชายชราเบื้องหน้าแต่งกายด้วยชุดสีม่วงมีหนำซ้ำมันยังมีกลิ่นอายในลักษณะคล้ายคลึงกับซุนหลิงซิง หรือมันจะเป็นคนในตระกูลเดียวกันกับซุนหลิงซิง เฉินเซี่ยงตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นทันที ทำไมถึงจับตัวข้ามาที่นี่ ระหว่างเราไม่เคยมีความขัดแย้งกันมาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองคู่ดวงตาฉายประกายความโกรธแค้น หุบปาก เจ้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่เอ่ยถาม สิ่งที่เจ้าต้องทำคือการตอบคำถามของพวกเราชายชราตวัดใส่น้ำเสียงของมันทำให้เฉินเซี่ยงเดือดดาลอย่างยิ่งเขาต้องการจะปะทุพลังเข้าซัดกับมันเสียเดี๋ยวนั้นแต่ติดตรงที่เขาถูกมอมเมาด้วยกลิ่นพิษ เจ้ายังถึงพลังมิติระดับสูงได้อย่างไร ชายชรากล่าวถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น เฉินเซี่ยงนิ่งเงียบเขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดฝ่ายตรงข้ามถึงจับตัวเขามาเช่นนี้แท้จริงแล้วพวกมันต้องการกดพลังมิติเพราะพวกมันได้รับรู้เรื่องการใช้พลังมิติของเขาแต่เขาไม่อยากเชื่อว่าซุนหลิงซิงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ข้าต้องการพบซุนหลิงซิง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขารู้ว่าชายชราเบื้องหน้ามีหลักฐานพลังในขอบเขตเทวบรรพกาลระดับสูง แต่ซุนหลิงซิงอยู่ในขอบเขตท้าพิภพ ดังนั้นนางสมควรมีสถานะสูงกว่ามัน บังอาจ เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงเรียกชื่อเทพธิดาท้าพิภพส่งเดช ชายชราตวัดขึ้นในฉับพลันสายแส้สีม่วงจึงปรากฏในฝ่ามือของมันก่อนจะใช้กระหน่ำฟาดใส่เฉินเซี่ยงหลายสิบครั้ง แม้ว่าเฉินเซี่ยงรู้สึกทรมานอย่างที่สุดแต่เขาจะอดทนและไม่ยอมร้องตะโกนออกมาปัจจุบันเขาไม่สามารถไหลเวียนพลังเต๋าต้านทานได้ ดังนั้นความทรมานที่ได้รับจึงเป็นความเจ็บปวดที่สุดแสนจะพรรณนาได้ หากไม่ใช่เพราะเขาถูกวางยาพิษแล้วล่ะก็เขาจะไม่ปล่อยให้มันทารุณอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงรู้ว่าชายชราเบื้องหน้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเสียด้วยซ้ำเพียงแต่มันใช้วิธีการสกปรกเล่นงานเขา ดังนั้นเขาจึงพยายามระงับความเดือดดาลเอาไว้เพื่อตั้งสติและคิดหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ เจ้าจับตัวข้ามาที่นี่เพราะต้องการได้รับกฎพลังมิติใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ใช่แล้วตราบใดที่เจ้าส่งมอบมันให้พวกเราแต่โดยดีพวกเราจะส่งเจ้าไปที่ทุ่งบุปผาม่วงเร้นลับเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะได้ดื่มด่ำอยู่ในห้วงความปรารถนาฮือๆชายชราชุดม่วงกล่าวขึ้น ข้าจะส่งมอบทักษะบ่มเพาะพลังมิตรให้แก่เจ้าแต่เจ้าต้องทำตามเงื่อนไขของข้าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น หากเจ้าจะขอพบเทพธิดาท้าพิภพข้าบอกเลยว่าไม่มีทางชายชราชุดม่วงกล่าวขึ้นดูเหมือนมันรู้แกวและดักทางเฉินเซี่ยงได้ทั้งหมด ดังนั้นมันจะไม่ยอมให้เฉินเซี่ยงได้พบกับซุนหลิงซิงเป็นอันขาด ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้แล้วว่าซุนหลิงซิงมีสถานะสูงส่งในตระกูลแต่เขาไม่ได้แปลกใจในเรื่องสถานะของนางมากนักเนื่องจากนางเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพส่วนเรื่องที่ชายชราพยายามปิดกั้นไม่ให้เขาพบเจอกับนางก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าแผนการของพวกมันมีเบื้องหลังอันสมม เช่นนั้นข้าต้องการพบสหายข้าเสียก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นข้าต้องยืนยันให้ได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่เนื่องจากตอนที่ข้าถูกจับตัวเขาอยู่ไม่ไกลจากข้า สหายที่เจ้าพูดถึงเป็นชายชราใช่หรือไม่ ชายชราชุดม่วงถามขึ้น ใช่เขาชื่อว่าถังจงเจียอย่าบอกนะว่าเจ้าจับตัวเขามาที่นี่ด้วย เฉินเซี่ยงถามด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยทว่าในใจเดือดดาลอย่างสุดจะทนแล้ว เดิมทีพวกเราไม่ได้จับมันมาแต่มันเสอะตามมาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเจ้าก็เลยถูกพวกเราจับตัวเอาไว้แต่เจ้าไม่ต้องกังวลเพราะมันยังอยู่ดีประเดี๋ยวข้าจะให้พวกเจ้าได้พบเจอกันชายชราชุดสีม่วงกล่าวขึ้น ดีรีบพาเขามาพบข้าก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขาไม่รู้เลยว่าถังจงเจียกลั่นปรุงเม็ดยาถอนพิษได้แล้วหรือไม่ ไม่ใช่วันนี้เจ้าต้องรอไปก่อน กล่าวจบชายชราชุดม่วงจึงควักขวดหยกโยนมายังเฉินเซี่ยงขวดหยกบรรจุยาต้านพิษอยู่หากสูดกลิ่นมันในทุกๆหนึ่งชั่วยามอาการพิษจะทุเลาลงขณะที่ร่างกายของเจ้าจะได้รับการฟื้นฟู เฉินเซี่ยงกัดฟันแน่นเขาสาบานกับตนเองว่าหากรอดออกไปได้เขาจะเอาคืนพวกมันให้มากกว่าสิบเท่า เฉินเซี่ยงเปิดฝาขวดหยกเพื่อสูดดมกลิ่นซึ่งมันสามารถช่วยแก้อาการพิษบุปผาม่วงเร้นลับให้ทุเลาลงจริงๆยามนี้เขารู้สึกว่าพลังเต๋าเริ่มฟื้นฟูบ้างแล้ว หลังจากผ่านไปสามวันเฉินเซี่ยงได้รับการฟื้นฟูมากขึ้นแต่ยังห่างไกลจากสภาพสมบูรณ์เนื่องจากร่างกายของเขาถูกพิษบุปผาม่วงเร้นลับมอมเมาเสียจนฟื้นฟูได้ยากมากและเขาจะฟื้นฟูให้สมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อขจัดสารพิษออกจากร่างกายไปทั้งหมด ในที่สุดชายชราชุดม่วงก็ได้พาตัวถังจงเจียมาที่นี่และเมื่อพบหน้าเฉินเซี่ยงถังจงเจียจึงส่งสายตาให้แก่เฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นเขาก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเพราะตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายมีเม็ดยาถอนพิษอย่างแน่นอน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ